สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพลอยนะคะใน Aksorn Learn ค่ะคาบเรียนนี้เป็นไงคะนักเรียนรู้สึกใจหายไหมเป็นคาบเรียนสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันแล้วคุณครูต้องคิดถึงนักเรียนมากแน่ๆเลยนะคะสำหรับคาบเรียนสุดท้ายวันนี้ค่ะนักเรียนเรายังอยู่กันในหน่วยสุดท้ายเนาะซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสี่ ในเรื่องของแผนภูมิรูปภาพเอาล่ะสำหรับคาบเรียนสุดท้ายครูพลอยขอของขวัญอย่างเดียวเลยก็คือขอให้นักเรียนนะคะอยู่ด้วยกันไปจนจบคาบตั้งใจเรียนให้ให้ดีนะคะหนังสือที่เราใช้ตั้งแต่ต้นคาบตั้งแต่คาบก่อนๆจนถึงคาบนี้ก็เป็นหนังสือเรียนเล่มเดิมค่ะก็คือหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .หนึ่ง เล่มสองจากอักษรนะคะซึ่งจะมาคู่กับหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป .หนึ่ง เล่มสองจากอักษรนั่นเองเนาะในหนังสือเรียนเนี่ยก็จะมีหัวข้อต่างๆมากมายมีตัวอย่างและก็มีกิจกรรมฝึกทักษะซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมอย่างจุใจแบบเยอะมากๆเลยได้ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะเอาล่ะอย่างแรกเลยค่ะนักเรียนวันนี้ครูพลอยค่ะเอาใจนักเรียนด้วยการนำเอาแผนภูมิรูปภาพเกี่ยวกับเรื่องของของเล่นมาคาบสุดท้ายแล้วเราต้องเอาใจกันหน่อยเนอะเป็นของเล่นชื่นชอบของนักเรียนหลายๆคนเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ตุ๊กตาลูกบอลหรือว่ารถบังคับที่บ้านคงมีกันหลายอันเลยใช่ไหมคะเอาล่ะแผนภูมิรูปภาพรูปนี้ค่ะนักเรียนต้องประกอบด้วยสามส่วนด้วยกันไหนตอบให้ชื่นใจหน่อยส่วนที่หนึ่งเรียกว่า ชื่อแผนภูมิถูกต้องค่ะแผนภูมิรูปนี้ชื่อว่าจำนวนของเล่นที่เด็กชายตะวันเป็นเจ้าของอ่าเป็นของเล่นของเด็กชายตะวันนั่นเองเนาะว่า ของเล่นประเภทต่างๆเนี่ยมีจำนวนอย่างละกี่ชิ้นแต่ละชิ้นมีมากกว่าหรือน้อยกว่าอย่างไรนะคะซึ่งข้อมูลตรงนี้จะบอกอยู่ในส่วนที่สองนั่นก็คือตัวแผนภูมิอ่าก็จะมีหุ่นยนต์มีตุ๊กตามีลูกบอลและมีรถบังคับนะคะทีนี้ค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือส่วนที่สามคือข้อกำหนดของรูปเพราะบางครั้งเนี่ยค่ะแผนภูมิเนี่ยถ้าสมมติว่าสิ่งของบางอย่างมีจำนวนเยอะมากๆค่ะนักเรียนเราอาจจะไม่สามารถแสดงหนึ่งรูปเท่ากับสิ่งของหนึ่งอย่างหรือหนึ่งชิ้นได้นะคะดังนั้นเนี่ยค่ะในขั้นตอนการกำหนดรูปเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะเวลานักเรียนจะอ่านแผนภูมิอะไรก็แล้วแต่นักเรียนจะต้องอ่านเนาะว่าแผนภูมิรูปภาพที่เราอ่านเนี่ย กำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนสิ่งของเท่าไหร่นะคะสำหรับแผนภูมิรูปนี้ค่ะบอกว่ารูปของเล่นค่ะแทนจำนวนของเล่นหนึ่งชิ้นนั่นเองดังนั้นเราสามารถนับไปได้เลยนะคะอ้าวเบื้องต้นค่ะนักเรียนครูพลอยขอสอบถามทดสอบหน่อยนิดนึงว่าเอ๊ะจากจำนวนของเล่นเนี่ยของเล่นอะไรที่เด็กชายตะวันมีเยอะที่สุด คำตอบก็คือตุ๊กตาหุ่นยนต์นั่นเองหรือหุ่นยนต์นั่นเองนะคะนักเรียนจะเห็นว่าหุ่นยนต์เนี่ยมีจำนวนรูปทั้งหมดสี่รูปเห็นไหมคะหนึ่ง สอง สามและสี่ดังนั้นค่ะรูปของเล่นสี่รูปก็จะเท่ากับจำนวนของเล่นสี่ชิ้นนั่นเองเห็นไหมคะเราสามารถดูได้จากข้อกำหนดของรูปอีกสักหนึ่งคำถามค่ะนักเรียนถามว่า เด็กชายตะวันมีตุ๊กตาน้อยกว่าลูกบอลกี่กี่ชิ้นเท่าไหร่นั่นเองอ่าคำตอบตอบว่าหนึ่งชิ้นถูกต้องเลยนักเรียนจะเห็นลำดับค่ะเนี่ยหนึ่งเห็นไหมสองและนี่ไงคือสิ่งที่เกินมานะคะลูกบอลเนี่ยมีจำนวนมากกว่าตุ๊กตาหนึ่งชิ้นนั่นเองอีกสักหนึ่งข้อดีกว่าค่ะนักเรียนถามว่า รถบังคับมีจำนวนเท่ากับของเล่นชนิดใดอ่า หาคำตอบได้ไหมนะดูจากรูปภาพอีกทีนะคะรถบังคับ มีจำนวนเท่ากับของเล่นชนิดใดคำตอบคือ คำตอบคือลูกบอลถูกต้องค่ะซึ่งมีจำนวนของเล่นเท่ากับอย่างละสามชิ้นนั่นเองนะคะถัดไปค่ะไปดูอีกสักหนึ่งอันค่ะแผนภูมิแผนภูมินี้อ้าวชื่อของแผนภูมิคืออะไรคะนักเรียน จำนวนนักเรียนที่ชอบรับประทานผลไม้ชนิดต่างๆอ่าเป็นชื่อของแผนภูมินะคะดังนั้นค่ะในตัวแผนภูมิเนี่ยก็จะมีรูปภาพที่แสดงจำนวนนักเรียนและ แถวต่างๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นผลไม้ค่ะมีตั้งแต่ส้มแอปเปิ้ลองุ่นมะม่วงและแตงโมเห็นไหมคะนะคะถัดไปค่ะอย่างที่สามนั่นก็คือข้อกำหนดของรูปค่ะกำหนดให้นี่เลยตุ๊กตาหนึ่งรูปเนี่ยนะคะแทนจำนวนนักเรียนหนึ่งคนนั่นเองอ่าดังนั้นค่ะนักเรียนครูพลอยขอถามสักสามคำถามมาทบทวนกันนิดนึงเนาะ เอ๊ะจำนวนผลไม้อะไรที่มีนักเรียนชอบน้อยที่สุด คำตอบคือ อ่าเก่งมากปรบมือให้ใช้ได้ค่ะใช้ได้ก็คือองุ่นใช่ไหมคะในการตอบคำถามนี้นักเรียนจำเป็นที่จะต้องมาค่อยๆนับจำนวนไหมคะ ไม่จำเป็นเสียเวลามากๆเลยนักเรียนสามารถดูความยาวของรูปภาพรูปคนตรงเนี้ยที่เขานำมาเรียงต่อกันได้นะคะว่าแถวไหนหน้าที่มีจำนวนรูปต่อกันน้อยที่สุดซึ่งเราเห็นชัดเจนมากเลยนั่นก็คือนี่ไงคะองุ่นของเรานั่นเองนะดังนั้นจึงบอกได้ว่านักเรียนชื่นชอบทะชื่นชอบองุ่นน้อยที่สุดนั่นเองนะคะถัดไปอีกสักหนึ่งข้อดีกว่าค่ะอยากทราบว่านักเรียนค่ะชื่นชอบมะม่วงมากกว่าแตงโมกี่คน ใช้ใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบคะคำตอบนี้ ใช้วิธีการลบถูกต้องค่ะเพราะเป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมคะว่าจำนวนมะม่วงเนี่ยมากกว่าแตงโมอยู่เท่าไหร่อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้การหาคำตอบค่ะนักเรียนเราก็จะต้องดูจำนวนของมะม่วงซึ่งมีเท่าไหร่นะตรงนี้คือห้าใช่ไหมคะหก เจ็ด แปดและเก้าอ่าครูพลอยจะโน้ตไว้ก่อนเนอะว่ามีทั้งหมดเก้าคนและถัดมาค่ะแตงโมมีทั้งหมดกี่คนคะนักเรียน ห้าคนถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นหาคำตอบได้ว่า แตงโมมีนักเรียนที่ชื่นชอบแตงโมเนี่ย น้อยกว่ามะม่วงหรือนักเรียนที่ชื่นชอบมะม่วงมากกว่าแตงโมกี่คนคะ สี่คนนั่นเองใช่แล้วก็คือจำนวนที่เกินออกมาตรงนี้นะคะสามารถหาคำตอบได้เลยอ่าถัดไปค่ะนักเรียนมีคนชื่นชอบแอปเปิลกี่คน หาคำตอบได้โดยใช้การนับเลยใช่ไหมคะนักเรียนก็จะเห็นว่าตรงนี้มีห้าคนและหก เจ็ด แปดคนนั่นเองนะคะเอาล่ะตอนนี้ทุกคนก็ได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านแผนภูมิรูปภาพและถัดไปค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูคำถามท้าทายความคิดขั้นสูงกันเออมาในคาบเรียนสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียนเนี่ยได้เรียนมาเยอะมากเลยแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยดังนั้นค่ะข้อนี้เป็นคำถามที่เหมาะกับนักเรียนของครูพลอยมากเลยอ่ะตั้งใจนะคะเวลาที่เราจะเริ่มทำโจทย์ปัญหาหรือ แบบฝึกหัดใดๆก็แล้วแต่จะต้อง จะต้องอ่านโจทย์ก่อนถูกต้องมาค่ะโจทย์อยู่ตรงไหนคะนักเรียนนี่ไงคะตรงนี้นะคะเอาล่ะมองอ่านไปพร้อมๆกันนะคะพิจารณาแผนภูมิรูปภาพแล้วตอบคำถามต่อไปนี้อ่ะเขามีแผนภูมิรูปภาพมาให้หนึ่งแผนภูมิและมีคำถามทั้งหมดสามข้อเอาล่ะเรามาช่วยกันดูแผนภูมิกันก่อนเนาะแผนภูมิค่ะประกอบด้วยชื่อแผนภูมินั่นก็คือจำนวนเด็กที่ชอบไอศครีมรสต่างๆอ่ามีอยู่สองรสด้วยกันนะในตัวแผนภูมิค่ะนักเรียนจะเห็นว่ามีรสส้มและรสนม ส่วนที่สามค่ะสำคัญมากเห็นไหมครูพลอยเน้นย้ำทุกครั้งนะหลายๆคนเนี่ยค่ะชอบดูข้อมูลจากรูปภาพแล้วตอบคำถามเลยแต่ไม่ยอมมาดูข้อกำหนดก็อาจจะทำให้ผิดได้นะคะไหนข้อนี้พิเศษยังไงลองดูนะคะกำหนดให้รูปหนึ่งรูปเนี่ยค่ะแทนจำนวนเด็กสองคนโอ้เป็นยังไงคะนักเรียนจากเติมแต่ก่อนเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าทุกๆแบบฝึกหัดค่ะหนึ่งรูปแทนหนึ่งคนแต่ครั้งนี้ค่ะนักเรียนหนึ่งรูปแทนสองคนแหละอ่าทำยังไงดีข้อนี้ข้อนี้เวลานับเราต้องระวังมากๆเลยนะคะเอาล่ะข้อหนึ่งค่ะตอนนี้เรารู้จักแผนภูมิเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาถามอะไรบ้างข้อแรกมีเด็กชอบไอศครีมรสส้มกี่คนอ่ารสรสส้มคือข้อนี้ก่อนนะคะมีรูปหน้ายิ้มอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกรูปแต่เราไม่สามารถตอบหกคนได้เพราะ เพราะว่ารูปยิ้มหนึ่งรูปหนึ่งหน้าเนี่ยค่ะนักเรียนแทนคนสองคนดังนั้นเราจะต้องมาใช้วิธีการนับกันแบบใหม่นะคะครูพลอยค่ะจะเริ่มจากอย่างนี้ครูพลอยจะเริ่มจากรูปยิ้มหนึ่งคนและสองอันเนี้ยแทนสอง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 ใช่ไหมและถามว่าทั้งหมดนี้คือเท่าไหร่เราจึงต้องนำเอาสองบวกสองบวกสองบวกสองแบบนี้บวกกันให้ครบนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเวลาบวกครูพลอยจะจับเป็นคู่อ่ะครูพลอยเริ่มด้วยสองบวกสองได้คำตอบเท่ากับ สี่ถูกต้องจากนั้นค่ะนำสี่บวกกับสองต่อไปสี่บวกกับสองตัวที่สามได้คำตอบเท่ากับ หกถูกต้องค่ะจากนั้นนำหกบวกด้วยสองได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่นะ แปดและแปดบวกกับสองตัวที่ห้าตัวที่ห้าแล้วค่ะได้คำตอบเท่ากับ สิบต้องบวกสองไปทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียนนี่ไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวตอนนี้บวกได้แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าเหลือตัวสุดท้ายเพราะฉะนั้นค่ะสิบบวกสองอีกจะได้คำตอบเท่ากับ สิบสองนั่นเองจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะดังนั้นค่ะเราตอบคำถามข้อหนึ่งได้เรียบร้อยเลยว่ามีเด็กชอบไอศครีมรสส้มสิบสองคนนั่นเองถูกต้องค่ะอ่ะเขียนลงไปเลยสิบสองคนเห็นไหมคะนักเรียนถ้าสมมติว่าข้อกำหนดของรูปเนี่ยค่ะเป็นยังไงไม่ใช่หนึ่งรูปแทนหนึ่งคนเนี่ยนักเรียนจะต้องนับดีๆเนาะหรือว่าบางคนค่ะนักเรียนอาจจะใช้วิธีการนับแบบนับเลขคู่ก็ได้เออพอเลขสองเป็นเลขคู่ใช่ไหมเราเคยเรียนเรื่องเลขคู่เลขคี่กันไปแล้วส อง เป็นเลขคู่จำนวนที่หนึ่งถัดมา สี่ หก แปด สิบ สิบสอง เนี่ยนักเรียนสามารถเริ่มนับ สอง สี่ หก แปด สิบ และ สิบสอง ก็จะได้คำตอบเท่ากับ สิบสอง เหมือนกันนะคะ ถัดไปค่ะ ถัดไปในข้อสอง มีเด็กชอบไอศครีมรสนมกี่คนอ่าในข้อนี้ค่ะนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่ามีรูปคนอยู่ทั้งหมด สี่ รูป ดังนั้นเราต้องนำสองมาบวกกันทั้งหมด สี่ ตัวใช่ไหมคะ เลขสอง สี่ ตัว ดังนั้นค่ะนักเรียนคำตอบในข้อนี้นี่เลยครูพลอยก็จะเริ่ม สอง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เนาะ ตัวที่สามค่ะ และตัวที่สี่ ซึ่งได้คำตอบเท่ากับ แปด นั่นเองนะคะ จึงตอบว่ามีเด็กชอบไอศครีมรสนม แปด คนนะคะ ถัดไปค่ะนักเรียนในข้อสามค่ะ ถามว่าไอศกรีมรสใดที่มีเด็กชอบมากที่สุด เพราะเหตุใด อ่า ตอนนี้มีอยู่สองรสด้วยกัน นั่นก็คือส้มและนม คำตอบอะไรมากกว่ากันคะ ระหว่างส้มกับนม ส้มถูกต้อง เอ๊ะ ทีนี้เพราะอะไรล่ะ อ้าว นักเรียนคิดว่าเพราะอะไรคะ เพราะอะไรในที่นี้เนี่ย นักเรียนสามารถใส่เหตุผลได้ตามความคิดของนักเรียนเลย เช่น ครูพลอยคิดว่าเพราะส้มเนี่ยค่ะ มีรสชาติหวาน เออ แล้วก็บางทีเนี่ยก็อาจจะอมเปรี้ยวด้วย หวานหวานเปรี้ยวๆ เป็นยังไง ทานแล้วสดชื่น อ่า อาจจะให้เหตุผลเนี่ยมากกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าในกรณีนี้ค่ะ คำถามข้อนี้นักเรียนอาจจะตอบว่าเพราะ สิบสอง เนี่ยเป็นยังไงคะ มากกว่า แปด ก็ได้ เห็นไหมคะ นะ ข้อนี้สามารถตอบได้หลากหลายนั่นเอง อ่ะ ไปดูอีกสักหนึ่งข้อค่ะนักเรียน เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงสู่ชีวิตประจำวัน โอเค ข้อนี้ค่ะ เป็นแผนภูมิเหมือนกันเลย ชื่อแผนภูมิบอกว่าจำนวนลูกค้าที่ชอบซื้อข้าวมันไก่ในร้านต่างๆในโรงอาหารในหนึ่งวัน เออ ในโรงอาหารหนึ่งโรงอาหารเนี่ยมีข้าวมันไก่อยู่หลายร้านมากเลยค่ะ มีตั้งแต่ร้านที่หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ทีนี้ค่ะ แต่ละร้านเนี่ยก็มีจำนวนลูกค้าที่กำลังต่อคิวซื้อไม่เหมือนกัน อ่า เราสามารถดูข้อมูลได้จากตัวแผนภูมิตัวนี้นะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญอย่างสุดท้ายคือข้อกำหนดของรูป บอกว่าวงกลมหนึ่งรูปแทนจำนวนลูกค้าหนึ่งคนค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถนับเลอะได้เลยเนาะ ไม่เหมือนกับข้อเมื่อกี้นะคะ ที่เราจะต้องนำสองมาบวกกันไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้มาถึงคำถามค่ะนักเรียนถามว่า จากแผนภูมิรูปภาพ ถ้าพิจารณาจำนวนลูกค้าอ่าจำนวนลูกค้าในแต่ละร้านนะคะ นักเรียนจะเลือกซื้อข้าวมันไก่ร้านใด จึงจะได้ข้าวมันไก่เร็วที่สุด เพราะเหตุใด เออ สิ่งที่เขากำหนดเนี่ย เขาให้เราดูจากจำนวนลูกค้าลูก อ่า ตามปกติค่ะ เวลานักเรียนไปซื้อของ ถ้าร้านค้าร้านนั้นมีจำนวนลูกค้าน้อย นักเรียนมีโอกาสที่จะได้ของเร็วกว่าร้านที่มีจำนวนลูกค้าต่อคิวมากๆ ใช่ไหมคะ ใช่ เพราะฉะนั้นร้านไหนนะที่เราซื้อแล้วเราจะได้เร็วที่สุด ก็จะต้องเป็นร้านที่มีจำนวนลูกค้าต่อคิวเนี่ยน้อยที่สุดใช่ไหม เอ๊ะ จากสี่ร้านในแผนภูมิร้านไหนคะ มีจำนวนลูกค้าน้อยที่สุด คำตอบคือ อ่า ใช้ได้ค่ะ ร้านที่สามนั่นเอง เพราะว่ามีรูปวงกลมแค่ห้ารูป ก็สื่อความหมายว่ามีคนต่อคิวซื้อเนี่ยกี่คนคะ ห้าคนนั่นเอง ดังนั้นน้อยที่สุดเลยเห็นไหมคะ ดังนั้นเราก็จะจะได้คำตอบเนอะว่า ร้านข้าวมันไก่ร้านสามนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เราได้ข้าวมันไก่เร็วที่สุด เพราะ มีจำนวนลูกค้าน้อยที่สุดนั่นเองนะคะ การนำเสนอแผนภูมิรูปวงกลมเนี่ยค่ะนักเรียนเป็นการนำเสนอข้อมูลรูปแบบหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าเราค่ะจะใช้รูปภาพที่มีลักษณะเหมือนกันมีขนาดเท่ากันเนี่ยนะคะ มาใช้ในการนำเสนอจำนวนอ่าทีนี้ค่ะนักเรียนครูพลอยอยากยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น สมมุติว่าเป็นหนังสือหรือเป็นการดูทีวีหรืออะไรก็ตามที่มีเฉพาะตัวหนังสือเยอะๆเต็มไปหมดเลย มีเฉพาะตัวหนังสือและตัวเลข และอีกแบบหนึ่งมีรูปภาพมาประกอบมีสีสันสวยงาม นักเรียนชอบดูแบบไหนมากกว่ากันคะ อ่าชอบดูแบบที่มีรูปภาพแบบที่มีสีสันสดใสใช่ไหมคะ ในการใช้ประโยชน์จากแผนภูมิรูปภาพเนี่ยค่ะนักเรียนบางครั้งเนี่ยมีหลายๆข้อมูลที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องนำเสนอเพื่อให้คนอื่นที่เขาสนใจ หรือใช้เป็นข้อมูลที่จะเผยแพร่ให้คนหลายๆคนอ่านเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะจำนำเสนอข้อมูลให้มีความสวยงาม เพื่อที่จะดึงดูดใจให้หลายๆคนเนี่ยมาอ่าน สมมตินักเรียนเห็นเนี่ยนักเรียนก็น่าจะอยากอ่านมากกว่าถ้าเป็นข้อความหรือเป็นตัวเลขธรรมดาถูกไหมคะ อันนี้นะคะเป็นจุดเด่นของการนำเสนอข้อมูลแบบ ใช้แผนภูมิรูปภาพเนาะซึ่งก็จะมี จะมีส่วนประกอบค่ะอยู่ทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนั่นก็คือชื่อแผนภูมิเพื่อบอกว่าแผนภูมินี้จะบอกอะไรเราจะบอกจำนวนของอะไรอย่างที่สองก็คือตัวแผนภูมินะคะก็จะเป็นการบอกข้อมูลต่างๆโดยใช้รูปภาพเนี่ยแหละและส่วนสุดท้ายคือข้อกำหนดของรูปค่ะจะเป็นการบอกว่ารูปภาพหนึ่งรูปภาพที่เราใช้ในแผนภูมิของเราเนี่ยหมายถึงจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่จำนวนกี่อย่างเช่นจำนวนกี่ชิ้นกี่คนนะคะในลักษณะนี้ค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องของแผนภูมิรูปภาพไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะถ้าเวลาที่นักเรียนค่ะไปเปิดเจอหนังสือพิมพ์เปิดเจอบทความในที่ต่างๆและเขาใช้แผนภูมิตอนนี้นักเรียนทุกคนอ่านเป็นแล้วเนาะสามารถดูข้อมูลเป็นแล้วนะว่าเอ๊ะแผนภูมิอันนั้นเนี่ยเขาบอกข้อมูลอะไรเราบ้างนะคะนอกจากนี้ค่ะจากแผนภูมิรูปภาพเรายังมีแผนภูมิวงกลมแผนภูมิแท่งหรือแผนภูมิอีกหลายประเภทมากๆเลยเดี๋ยวนักเรียนค่ะจะได้เรียนกันต่อในระดับชั้นถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะวันนี้เป็นคาบเรียนสุดท้ายที่เราจะเจอกันแล้วครูพลอยขอฝากให้นักเรียนนะคะหมั่นทบทวนบทเรียนตั้งแต่หน่วยแรกจนถึงหน่วยนี้เลยเนาะในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .หนึ่ง เล่มสองจากอักษรนะคะในหนังสือเรียนเนี่ยค่ะนักเรียนจะมีทั้งตัวอย่างมีทั้งคำถามที่น่าคิดน่าอ่านเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมฝึกทักษะให้นักเรียนได้ทำนอกจากนี้ค่ะนักเรียนเรายังสามารถใช้คู่กับแบบฝึกทักษะอ่าเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป .หนึ่ง เล่มสองจากอักษรได้อีกด้วยนะคะถ้านักเรียนคนไหนค่ะมีคำถามอาจจะถามได้จากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าสอบถามคุณครูจากที่โรงเรียนหรือคอยสอบถามกับเพื่อนๆก่อนเนาะถ้าใครมีคำถามเนี่ยอย่าเก็บไว้ในใจนะลูกเพราะเราเนี่ยก็จะไม่ได้คำตอบแล้วเราก็จะกลายเป็นคนไม่รู้ต่อไปใช่ไหมคะหรือถ้ามีโอกาสเจอครูพลอยตัวจริงค่ะทักทายกันได้ใช่ไหมคะอ่าสำหรับวันนี้ค่ะครูพลอยต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยที่ตั้งใจเรียนกันมาตั้งแต่ต้นอยู่กันมายาวๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ค่ะในชั้นป .สอง บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education